เฮ้ย คนดูทำไมไม่กดแจ้งเตือนหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ต้องห่วงนะครับผมตอนนี้คลิปใหม่ก็จะมีคอนเทนต์แบบไอ้ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ด้วย ซึ่งถ้าแจ้งเตือนมีปัญหาก็ยกเลิกติดตามก่อนแล้วก็กดติดตามใหม่ด้วยนะครับผมจะได้ ดูคลิปของไอ้คอนเทนต์แบบ Toilet Tower Defense แล้วก็ Pet Simulator 99 ของผมด้วย ก็อย่าลืมนะครับผม แล้วก็ส่วน stream แล้วก็จะลง stream ประมาณวันอังคารแล้วก็พฤหัสด้วยนะครับผมในเวลา1 ทุ่มจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับ เกี่ยวเว้นวันเสาร์นะครับผมเพราะว่าจะไลฟ์แบบยาวๆเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าจะมีอัปเดต map ไอ้ Pet Simulator 99 ด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าไม่มีอัปเดตวันเสาร์ใน map Pet Simulator 99 ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตประมาณ1 ทุ่มครึ่งจนถึง2 ทุ่มครึ่งด้วยนะครับผมเพราะว่าเหมือนไลฟ์วันอังคารหรือก็วันพฤหัสที่แล้วนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะครับ แล้วก็ส่วนไลฟ์พิเศษก็เดี๋ยวบอกก็ได้นะครับผมว่าจะไลฟ์พิเศษหรือเปล่าเนาะก็อย่าลืมนะครับผมแล้วก็ก่อนที่จะไปดูคลิปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ทำคลิปของผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับผมไปกันเลย ต้องสวัสดีครับผู้ชมด้วยนะครับอยู่กับช่อง ArmNawaphat TH ครับผมวันนี้ในเกม Roblox กับ map Toilet Tower Defense ครับผม ช่วงนี้คืออันเนี้ยผมเพิ่งตื่นนะครับผมเพราะว่าผมตื่นตี 4:30เพราะว่าเสียงก็อาจจะแปลกไปก็ขออภัยด้วยนะครับผม ซึ่งอัปเดตที่แล้วผมได้สรุปพวก episode 73 part 1แล้วใช่ไหม ใครไปดูคลิปที่แล้วก็เดี๋ยวผมจะแปะไปที่ตัว i ได้เลยนะครับผมใครสนใจก็ไปย้อนดูคลิปกันได้เลยนะครับผม และในวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัว นี่เลย Scientist Mech นั่นเอง ซึ่งถ้าจำไม่ผิดก็คือตัวเนี้ยถ้าใครจำได้ก็คือน่าจะเป็นตัว exclusive แล้วก็การควบคุมเดินนะ movable ซึ่งค่าอัปเกรดเริ่มต้นแล้วก็ค่าอัปเกรดสูงสุดคืออันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับผม ซึ่งอันเนี้ยผมได้มาจากน้องภูหรือน้องภูกิจนั่นเอง ก็น่าจะเป็น ตัวนี้นี่ตัวนี้นั่นไงนะครับผมก็ขอบคุณน้องภูกิจด้วยนะครับที่ให้ยืมตัวรีวิวเจ้าตัว Scientist Mech นะครับผมใครสนใจก็ไปดูย้อนหลัง live stream ในตอนวันพฤหัสก็ได้นะครับผม ซึ่ง จะเป็นยังไงไอ้เจ้าตัว Scientist มันจะผ่านได้หรือเปล่านะในโหมด Nightmare ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะครับ หากคุณกำลังประสบปัญหาที่หาตัว unit ดีๆ ก็หาไม่ได้ หรือสุ่มเองก็ได้เกลือ วันนี้ผมมีร้านดีๆ ขอแนะนำเสนอก็คือร้าน Papai Shop ร้านค้าดีมีคุณภาพ ไม่ว่าจะเป็น Hyper Upgrade Titan Speaker Man Titan Drill Man Ghost Camera Man Spider TV และตัว unit อื่นๆ อีกเพียบ รวมถึงตัว ID Toilet Tower Defense ID Blox Fruits และรวมกล่องสุ่มตัวการันตีใน Toilet Tower Defense อีกด้วย ทุกอย่างปลอดภัย 100%แน่นอน ถ้าใครสนใจก็สามารถหาซื้อร้านได้ที่ร้าน Papai Shop มีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะ ตอนนี้ผมแล้วอ่ะเดี๋ยวผมโหวต Nightmare ไปที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็กด auto skip ด้วยนะครับผมซึ่ง เราจะวางเจ้าตัว Cubic Camera Movement ครับผมแปลว่าผมใช้สูตรของ ซีซ่ามาซึ่งอันเนี้ยผมใช้ทิศตามแล้วนะครับผมเพราะว่าไม่รู้ว่าจะผ่านได้หรือเปล่านะครับผมนี่ขนาดคืออันเนี้ยไม่รู้เหมือนกันว่า คือเราจะผ่านได้หรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมขออนุญาตวางตัวฟาร์มเงินแล้วก็วาง unit ให้อัปเกรดให้ก็แล้วกันนะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมตามอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ผมถึง wave ที่ 24 แล้วนะครับผมมาเดี๋ยวถึงเวลาที่จะวางเจ้าตัว Scientist Mech ดีกว่าโอเค วางข้างหน้าเลย <laughs> ซึ่งอัปเกรดก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมเดี๋ยวอัปเกรดอันนี้ไปก่อนนะ อัพขั้นแรกแล้วก็อัปเกรดขั้นที่2นะใช้12,000นะครับผมอันนี้อัพไปเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้เงินไม่พอซึ่งอันนี้เพิ่มเติมก็คืออันนี้ผมวางเจ้าตัวคู่ Scientist Mech ประมาณ2ตัวนะครับผมรวมทั้งหมดเป็น3ตัวก็อ่ะอัพไปเลยซึ่งไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมค่าอัปเกรดรวมแล้วก็ค่าวางคืออันนี้น่าจะประมาณ 18,000 นะครับผมก็ถ้าไม่นับพวกค่าวางคือเนี่ยไอค่าอัปเกรดคือน่าจะประมาณ 16,500 เนาะอันนี้ก็ ถูกๆเนาะแต่ขนาดคือ3เวลเลยนะจริงๆ แต่ผมคิดว่าน่าจะฟาร์มประมาณยาวๆก็ได้นะไอสำหรับเจ้าตัว Scientist Mech นะครับผมแต่ว่าตัวนี้เป็นของน้องภูกินนะครับผมไม่ใช่ตัวผมนะอันนี้แค่ยืมรีวิวเฉยๆ <laughs> เมื่อกี้คืออันเนี้ยไอพวกคูณ2 EXP มันได้มาจากไหนไม่ใช่นะครับผมเพราะว่าคูณ2 EXP คือมันเป็นต่อสัปดาห์ก็ถ้าใครอยากลงดัน Endless Mode ก็สามารถลงดันได้นะครับผมแต่ส่วนผมคือลงดันปกตินี่แหละ <laughs> เพราะว่าจริงๆลงดันปกติคืออันเนี้ยมันไม่นับด้วยนะแต่ว่าไอ้พวกลงดัน Endless Mode คืออันเนี้ยมันนับ EXP ด้วยนะ ซึ่งก็ เดี๋ยวผมพยายามก็แล้วกันนะครับผมจะได้เล่นว่างๆงั้นเดี๋ยวรอบนี้คือนะเดี๋ยวผมจะเล่น speed ก็แล้วกันนะครับผมจนให้ถึงประมาณ ไว้ที่48ก็แล้วกันนะครับผมก็ขายตัวเงินทิ้งก็แล้วกันนะเหมือนตาลสุกของช่องซีซ่าเมื่อกี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมเล่น speed ก็แล้วกันนะครับผมไปกันเลย
I know where we can go. I know where we can go. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling.
Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. Just run away with me, darling. We'll get real lost. We'll get real lost again. I know where we can go, where the sunrise lasts forever. And it's all you and me. We'll kiss the sky goodnight. Come get lost with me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 .
ตอนนี้ผมถึง wave ที่ 48 แล้วนะครับผม โอเค รอบนี้ก็ใกล้จะวางครบ unit แล้ว อ่ะ Scientist Mech อ่ะลุยเลย อ่ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งมาวางใกล้ๆตรงนี้เลย <laughs> อ่ะ 15 เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ โอ้โห เห็นกีบเมื่อกี้ ยังไม่ทันเตรียมพร้อมเลย อันนี้ตัวเย่แล้ว คือเมื่อกี้อ่ะ อันนี้ผมไปดู2ช่องของซีซ่ามาเคยเนี่ย ตัวกีบมันหลุดแค่ตรงเนี้ย อันนี้ถ้าดูจากสังเกตนะ ตอนนี้ใกล้จะถึง wave ที่ 50 แล้วนะครับผม อีกนิดนึง อีกนิดนึง ตอนนี้ wave ที่ 49 อยู่ โอเค ตอนนี้ใกล้แล้ว อ่ะ อันนี้ที่เราก็ยังนิ่ง แล้วก็จากการต่อ เหมือนจะง่ายเนาะ แต่ว่าเมื่อสักครู่ที่เราคือนะ ไอมันมีตัวหลุดประมาณ 3 ตัว ก็เลยเสียเลือดในป้อมฟรีเลยเนาะ ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็อย่างน้อยก็ถึง wave ที่ 50 แล้วก็ยังผ่านได้อยู่ ตามนั้นแหละ ตอนนี้ wave ที่ 50 แล้ว อ่ะ ตอนนี้จัดการไปเรื่อยๆ แล้วก็รอตัว MJ มา นี่ไง MJ มาก็ยิงสิ โอเค <laughs> มีกระตุกบ้าง โอเค เรียบร้อย โอเค ใช้เวลาประมาณ 15 นาที 57 วินะครับผม ซึ่งบอกว่าถือว่าผ่านได้ไหมก็ผ่านได้อยู่แหละ กับ ซึ่งสรุปก็คือไอ้เจ้าตัว Scientist Mech นะครับผมสามารถผ่านในด่านปกติได้นะครับ ถือว่าประสบความสำเร็จนะ ก็ถ้าอยากจะลงดันก็ไอ้พวกแนะนำว่าด่าน Toilet City Palm Paradise แล้วก็ Toilet HQ ดีกว่านะครับผม ซึ่งได้ประมาณทุกด่านนี่แหละก็ตามนั้นเลยนะครับผม ถ้าเกิดอยากจะอัพเร็วๆก็อันเนี้ยต้องวางตัวสายเริ่มต้นก่อนนะไอ้เจ้าตัว Cupid Camera Woman นะ แล้วก็หรือว่าจะเป็นในพวก Green Laser Camera Man กับไอตัว Leprechaun ก็ได้นะครับผมได้หมด อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ล็อบบี้ก็แล้วกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะปิดคลิปด้วยก็แล้วกันนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับในคลิปวันนี้นะครับผมกับคอนเทนต์พวกแบบ Toilet Tower Defense ครับผม จริงๆ คือถ้าใครอยากจะซื้อ Scientist Mech ก็สามารถไปซื้อในร้านใน Marketplace ได้นะครับผมในเทวิวาซ่าซึ่งตัว Scientist Mech ก็เกือบคล้ายๆกับตัวอัปเกรด Camera Spider กับ TV Spider เมื่อกี้เลยนะ เออ ตรงเป๊ะเลยนะผมก็ตามนั้นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ดีกว่าครับผมก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้พลาดคลิปใหม่ๆก็ไลฟ์สตรีมของผมด้วยครับแล้วก็สตรีมแล้วก็ทีมทุกวันก็ผมอยากไป intro มาแล้วครับผมก็ไปดูใน intro ได้ครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ